ในส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะมีการเสริมเหล็กเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือเราจะเสริมจันทันนะครับ ก็คือจะเป็นเหล็กสี่คูณสองเนี่ยซ้อนกันสองเส้นนะครับ จะทำเป็นตัวบวกนะครับอ่ะตรงนี้เลย นะครับ เราจะ turn กันสอง สองเส้นเลยนะครับ เป็นตัวบวกนะครับ แล้วในส่วนตรงนี้นะครับที่ผมบอกไปนะครับ ไม่ให้มันเป็นคลื่นนะครับ เราเสริมกระดูกงูนะครับ ก็คือจะเป็นเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ ตรงนี้ระยะแอดเนี่ยจะไม่เกิน สี่สิบ เซนนะครับของเหล็กจันทันนะครับ เหล็กจันทันเนี่ยเราอยู่ที่ แปดสิบ ใช่ไหมครับ ในส่วนของเหล็กนิ้วนะครับเนี่ยเราจะมาเสริมตรงกลางของเหล็กจันทันที่เป็นขนาดสามคูณนิ้วครึ่งนะครับ เพื่อที่เวลายิงระแนงนะครับ ไม่ให้มันเป็นคลื่นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะจบงานเรียบร้อยกว่านะครับ ผมแนะนำนะครับให้เราเสริมเหล็กนิ้วไว้เป็นกระดูกงูจะดีกว่านะครับเนี่ยเวลาเรายิงระแนงนะครับ ตรงนี้มันจะไม่เป็นคลื่นเลยนะครับ แล้วรอยต่อนะครับ ระหว่างแผ่นเนี่ยในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะเก็บแดบให้นะครับ แล้วก็เราจะมีการติดมอบนะครับ เพื่อตกแต่งนะครับ กรอบของฝ้าระแนงอีกทีหนึ่งนะครับ